แก๊งสามสาวเพาเวอร์พัฟมีสมาชิก 3 คน น้ำใส ล้อมดาว และฉัน โมจิ แต่เพื่อนๆไม่ค่อยสนใจฉันเลย ไม่เป็นไร ฉันยังมีเพื่อนๆในโลกโซเชียลที่มาคอยคอมเมนต์และกดไลค์ให้ฉัน มากมายนับไม่ถ้วน อย่างกับขากิ้งกือเลยล่ะ
โมจิหยุด
โมจิระวังเหยียบ นี่เราโพสต์ถามคนในเพจนี่ตัวอะไรแล้วนะ มีคนมาช่วยตอบเยอะเลย เขาบอกว่าตัวที่โมจิเหยียบเมื่อเช้าอ่ะ มันคือกิ้งกือกระบอกยักษ์ ชื่อสมศักดิ์กับปัญหา เป็นกิ้งกือชนิดใหม่ของโลก พบครั้งแรกที่จังหวัดเลย ใกล้ๆเรานี่เอง
โห โมจิ อย่างเดือดเลย อีกแล้ว เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
เราว่าโมจิเอาแต่ก้มหน้าเกินไปแล้วนะ
ใช่ ไม่สนใจดูทาง แถมยังไม่สนใจที่พวกเราพูดด้วย หรือว่าโมจิจะโดนมนต์ดำของโลกโซเชียลดูดวิญญาณไปแล้ว
ไหนลอง search ดูซิหนทางไหนจะช่วยโมจิได้บ้าง เฮ้ย ยังไม่ทันได้ search เลย มีเพจขึ้นแนะนำ นี่มันโชคชะตาชัดๆ
ไหนไหนไหน อมเพียงแม่หมอสายมู จัดการได้ทุกปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องครอบครัว แฟน เพื่อน แก้ได้หมด แท้แดนพัสดุมาส่งแล้ว
แกะเลยน้ำใส
กำไลมูเตลูเหรอเนี่ย แต่ในรูปเพจมันดูสวยกว่านี้นะ แล้วนี่มันกระดาษอะไรอะ
นำกำไลมูเตลูไปสวมให้เพื่อนที่ติดโซเชียล แล้วท่องคาถาต่อไปนี้เสียงดังๆ
โอ้โหจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา
เงยขึ้นมามองตาเพื่อนสักหน่อย
พอเพื่อนเฝ้าคอยกลัวหลุดลอย
พารานอย
รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ
ไม่ใช่มองจอ แม่หมอคะกำไลมูเตลูกับคาถาโอมจงเงย ใช้ไม่ได้ผลเลยค่ะ แม่หมอหลอกพวกหนูหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่มีทาง กำไลมูเตลูปลุกเสกมาอย่างดี คาถาก็สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล มนต์ดำของโลกโซเชียลเนี่ยร้ายกาจจริงๆ เอาแบบนี้พวกเจ้ามาหาข้าที่สำนักสิ ที่อยู่ที่ข้าส่งของไปอ่ะ ดูแล้วก็อยู่ใกล้ๆสำนักข้านี่เอง เดี๋ยวข้าจะให้เด็กส่ง location ให้ จะได้ช่วยเพื่อนของพวกเจ้าก่อนที่จะถูกโลกโซเชียลดูดวิญญาณ นี่พวกเธอกำลังจะไปไหนกันน่ะ
อ้าวพลอย คือพวกเรามันจะไปหาแม่หมอที่สำนัก พอดีว่าสั่งของมา แต่ไม่ได้ผล แม่หมอเลยให้ไปหา
พวกเธอไม่กลัวเหรอไปหาคนแปลกหน้า ข่าวก็มีให้เห็นเยอะแยะ แถมยังสั่งของไม่ดูความน่าเชื่อถือของร้านอีก รู้ไหมผลสำรวจปี 2566 คนไทย 36 ล้านคน เคยถูกหลอกจากการสั่งซื้อของออนไลน์ และยังหลอกให้ลงทุนอีกด้วยนะ
โอ้พลอย ของแท้
แต่พวกเราอยากช่วยโมจิ โมจิติดมนต์ดำโลกโซเชียล เอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ ไม่สนใจเพื่อนและสิ่งรอบข้างเลย
มนต์ดงมนต์ดำอะไรกัน ฉันสังเกตมาสักพักแล้ว พวกเธอสองคนนั่นแหละที่ชอบคุยเล่นกันมีแค่สองคนไม่สนใจโมจิ ทำให้โมจิต้องพึ่งพาโลกโซเชียลเพื่อได้รับความสนใจบ้างก็แค่นั้น
แล้วพวกเราจะทำยังไงอะพลอย
ก็กลับมาให้ความสำคัญโมจิให้มากขึ้นสิ เช่น ชวนไปเที่ยวหรือไปออกกำลังกาย โมจิจะได้อยู่ห่างและเลิกยุ่งกับโลกโซเชียลสักที
พลอยนี่เก่ง และใจดีสมกับเป็นหัวหน้าห้องจริงๆ
ขอบใจนะ มีอะไรให้เราช่วยก็บอกได้เลย
สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนัก สักวินาทีอยากเห็นหน้า แต่แล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้า